ลีก ถ้าไม่ใช่เมสซี่นี่ครับผมแล้วจะเป็นใคร สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนี่ครับผมก็กลับมากันอีกครั้งนะฮะกับการเปิดแพ็คนักเตะในเกม eFootball 2023 นะครับผมซึ่งในวันนี้นะฮะเราก็มีการมาเปิดกันเยอะแยะอีกเช่นเคยนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะเน้นไปทางการ์ดฟรีซะส่วนใหญ่นะครับผมส่วน Player of the Week เนี่ยเราก็เปิดแล้วก็ใช้ตังค์เหมือนเดิมนะครับผมก็คือเสียตังค์กันเหมือนเดิมนะครับโอเคจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการแจกของฟรีที่ค่อนข้างจะเยอะใช้ได้นะครับผมสำหรับ ใน week ในประมาณ 2-3 week ที่ผ่านมานะฮะเราจะเริ่มเปิดจาก FC Barcelona นะครับผมดูกันว่าจะมีอะไรเทพๆหรือเปล่านะครับผมก็คือตัวเทพก็จะมี 3 ตัวนี้แต่ว่า เราแทบจะไม่มีโอกาสอยู่แล้วนะครับผมสำหรับแพ็ค Epic พวกนี้นะฮะเราจะ skip ด้วยความว่องไวนะฮะสำหรับแพ็คบาร์เซโลนาเพราะมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะดูครับผม โอ้โหเยเรอะไรเนี่ยบ้าบอนะฮะต่อมาเนี่ยผมเราจะเปิดของฟรีนะฮะก็เป็น Player of the Week นะฮะเราเข้าไปดูกันก่อนว่ามีใครบ้างนะฮะ คือตัวเทพเลยก็จะเป็นเลโอเนลเมสซี่ อองตวนกริสมันนี่ครับผมเจาโมโมเซล่าลาตาโรมาติเนส กรานิชาก้านะครับผมก็ เป็น 5 ตัวเทพนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับคนอื่นก็ แทบจะไม่รู้จักนะครับผมหลักๆก็ 5 ตัวนี้ แต่เมสซี่ที่ผมเมสซี่ปารีสนี่น่าจะเป็น rare item แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาจะย้ายออกจากปารีสแล้วหลังจบฤดูกาลนี้ ถ้าสมมติว่าเราได้ของฟรีเป็นเมสซี่เนี่ยผมจะไม่เปิดแล้วนะครับมันเปลืองเงินครับผม เราจะไปลุ้นแล้วได้แต่ของกากๆงั้นเราก็ไม่เอานะฮะ เอเดวิซี่โอ้โห น่าจะเป็นลีกดัชนะครับผมฮอลแลนด์ ใครเอ่ย โอ้โหใครก็ไม่รู้ครับถักเดดร็อกไซมอนนะครับผมเป็นปีกซ้ายนะฮะโอ้โหความเร็ว82โอ้ก็ถือว่าเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับไอ้คนนี้แต่ว่าผมไม่ต้องการฮะมาต่อมาอีกหนึ่งใบนี้ผมลีโอเนลเมสซี่จะมาหรือเปล่าสำหรับการ์ดฟรี คือผมเปิดการ์ดฟรีเนี่ยแล้วมันได้ตัวเทพๆหลายครั้งนะฮะแบบ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาลีดิวิซี่ลีกอีกแล้วนะครับผมโอ้โหสีดาวเช่นเคยฮะ คราวนี้เป็นผู้รักษาประตูนะครับผมโอ้โห เจ็บจี๊ดเลยครับผมสูง202 เซนติเมตรครับโอ้โหสูงชิบหายนะ แต่ว่า stat ด้านในเนี่ย ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ อย่างนี้ถือว่าเรายังคงได้ลุ้นเมสซี่อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาเปิดการ์ด Bayern มิวนิกกันก่อนนะฮะเฮ้ยมันจะมี2นะครับผมสำหรับ Bayern มิวนิก อันนี้เป็นแบบเสียเงินนะฮะเป็นการ์ดธรรมดาส่วนนี้เป็นการ์ดที่แบบ การ์ดไฮไลท์นะครับผมคือการ์ดที่ Bayern ได้แชมป์นั่นเองนะครับผม มาเลยครับผมมีใครบ้างก็ไม่รู้ฮะแต่ว่าถ้าได้มาเนี่ยก็มีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นนะครับผมเลออนกอเลสกานะครับผมโอ้ก็ถือว่าเป็นดีนะฮะตัวนี้ดีนะครับผมสำหรับ กองกลางนะฮะก็เอาเรื่องอยู่นะครับกอเลสกา เอาครับ คือเอาทุกตัวครับตอนนี้ถ้าเป็นแพ็ค Bayern นะฮะแต่ขอไม่เอาชุปโปโมติงนะครับผมตัวเดียวเลยที่ผมไม่อยากได้นะฮะเป็นอีริกมักซิมชุปโปโมติงนะครับโอ้โหชื่อยาวแล้วก็อ่านยากเอา ปึ๊บมา จะเป็นใครเอ่ย อูปาเมกาโน่ครับผมเย็ดเคเราได้กองหลังเลยครับผมเสริมแกร่งในตำแหน่งกองหลัง ไดโยอุปาเมกาโน่โอ้ก็เอาเรื่องนี้ครับผมอันนี้คือเลเวลยังไม่ได้อัพนี่ครับผมถ้าไปอัพเลเวลเนี่ยต้องโหดแน่นอนนะครับเป็นตัวที่ stat มากที่สุดแล้วนะครับผมร่วมกับโคมัน กอเลสกาแล้วก็นาบรีเอ้ยตัวสุดท้ายผมอยากได้นาบรีฮะมาลุยกันเลยครับแซดนาบรีจะเป็นแซดนาบรีได้หรือเปล่าทำไม ดูครับทำไมมันไม่มีโอ้โหชัดเจนครับชุปโปโมติงครับผม เป็นตัวที่ผมไม่อยากได้แต่ก็ดันมา โอ้โห
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควย
ทำไมในคลิปนี้มัน ตัวที่เราไม่อยากได้มันมาเยอะจังเลยครับโอเคครับมาเราจะมาเปิด Player of the Week กันนะครับผมที่เหลือกัน3ใบนะครับมาเราจะได้ใคร ขอเป็นเมสซี่จามูเซล่าอองตวนกริสมันหรือว่าเลาตาโรมาติเนสก็ได้นะครับผมคือมีแต่ตัวรุกนะฮะ เป็นโอ้โห ลีกสเปนครับใครกริสมันหรือเปล่าอองตวนกริสมันครับผมมันต้องอย่างนี้ผมเคยเล่นแล้วเจอกริสมันนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้าม มันยิงคมเนี่ยผมคือมันยิงคมแบบยิงคมมาก นี่แหละเราต้องการนะครับก็ได้มาแล้วครับกริสมัน ขอเป็นเมสซี่กับโจโมมูเซล่านะครับก็จะเป็นอะไรที่ perfect เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นลีก ถ้าไม่ใช่เมสซี่นะครับผมแล้วจะเป็นใคร เชี่ยกูอยากจะกรี๊ดดังๆแต่เสียดายมันดึกแล้วนะครับผมได้เมสซี่ครับโอ้โหลีโอเนลเมสซี่ครับผมถัดจากกริสมันก็เป็นเมสซี่ครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าเนี่ย rare item นะฮะเพราะว่าเราจะไม่มีลีโอเนลเมสซี่นะครับผมในร่างของเปเช่อีกแล้วนะเพราะว่าเขาจะไปแล้วเนี่ยนั่นเองโอ้โห ใช่เหรอ เมสซี่กู speed 68 ครับท่านผู้ชม โอ้โห การเลี้ยงบอลอะไรเนี่ยโอเคนะฮะ แต่ว่าความเร็วนี่แบบไม่ไหวแล้วนะครับผมสำหรับเลโอเนลเมสซี่ very good ได้เมสซี่ โอ้โห ถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วนะครับ แต่ถ้าตัวสุดท้ายมาเป็นจามูเซล่าเนี่ย มันจะแบบเป็นอะไรที่ฟินมากนะครับผม มูเซล่า มูเซล่า เจ้ามูเซล่า ปุ๊บ เอ้า ไม่โชว์ครับ เป็น 5 ดาว เฮ้ย ผมว่าเป็น Bayern ท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่โชว์ เมื่อกี้เป็น โอ้ย เชี่ย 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 ผมอยากจะกรี๊ดดังๆครับ ผมรู้เลยว่าเป็น Bayern เพราะก่อนหน้านี้เราก็เปิดแพ็ค Bayern แล้วมันไม่โชว์สโมสรนะครับผมเฮ็ดแค่ โอ้โห ฟินมากครับผม โอ้โห เลี้ยงบอลส่งบอลนะครับ ถือว่าแดกขาด ความเร็วก็มีนะครับผม โอ้โห ไปเล่นปีกก็ได้ครับ วิ่ง 85 สปีดต้น 90 นะครับ โอ้โห balance dribbling ball control โอ้โห ครบเครื่องครับผม เจ้าเซล่าเช็ดแค่ โอเคครับ เหลือ 100 สุดท้ายนะ เราจะเปิดแพ็ค Bayern เลยแล้วกันนะฮะ เผื่อได้มาเน่อีก ปิดท้ายนะฮะ เผื่อได้มาเน่หรือว่า เดลิกหรือว่าคิมมิชนะครับผม แต่ก็มีเจ้า ถ้ากูได้จามูเซล่าอีกนี่แบบ โอ้โห มันจะซ้ำกันเกินไปนะฮะ มา แต่ว่าเราจะลุ้นตัวสุดท้ายจะเป็นใครนะฮะ คือฟินแล้วอ่ะ คือใช้ให้มันหมดไปนะครับผมสำหรับคอย เดี๋ยวค่อยเติมใหม่นะฮะ ทำงานเพื่อเอาเงินมาเติมเกมนะครับผม นี่คือคติของผมเองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสุดท้ายเราจะได้มาใช้เดลิกนะฮะ สุดยอดครับผม เราได้กองหลัง Bayern 2 คนนะในคลิปนี้ ทั้งอูปาเมกาโน่แล้วก็มาไทเดลิกนั่นเอง แหม่สุดยอดนะครับ สวย stat เริ่มต้น 85 นะครับผม สุดยอดครับ วันนี้เรามากับดวงนะครับผม ถ้าใช้เงินนะฮะ คือถ้าเปิดของฟรีนี้ แบบ แทบจะไม่ได้ลุ้นนะครับผม มาสรุปผลประกอบการนะครับผม เริ่มจากไอ เยเรนะผมซิมมอน แล้วก็คาช เคชชาเฮเพนนะครับผม เลออนกอเลสกาไทโยอูบาเมกาโน ชุโปโมติงเนี่ย กูไม่อยากได้นะฮะ อองตวนกิสมัน เลโอเนลเมสซี่ครับ จามูเซียล่าฮะ แล้วก็มาไทเดอริก โอ้โห เปิดกันแบบฟินๆไปเลยนะครับผมสำหรับ week นี้นะครับผมยิ่งกว่าที่เปิดการ์ดฟรีคราวที่แล้วแล้วได้เลวานอีกนะฮะ อันนี้คือแบบ โอ้โหมันฟินแบบบอกไม่ถูกนะครับผมเสียเงินแล้วมีความสุขก็สมควรที่จะเสียนะครับผมโอเคฝากท่านผู้ชมให้ผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันกับการเปิดแพ็คนักเตะในเกม eFootball นะครับผมในอาทิตย์หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ